เรื่องของการถือหุ้นบริษัทวีลัคมีเดียจำกัดของคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ยังเป็นประเด็นให้เป็นที่จับตาถึงอนาคตของตัวคุณธนาธรเองนะคะเมื่อวานนี้เลขาธิการพรรคอนาคตใหม่คุณปิยบุตรแสงกนกกุลแถลงข่าวกรณีเรื่องนี้ค่ะ ยืนยันว่าถ้าใครเรียนวิชากฎหมายการโอนหุ้นและเห็นหลักฐานต่างๆจะพบว่าเรื่องนี้ไม่มีอะไรแต่ยังมีสื่อบางสำนักยังคงเผยแพร่ข่าวอย่างต่อเนื่องแล้วก็ชี้นำมากขึ้นเรื่อยๆ ต้องการจะลดความน่าเชื่อถือและความชอบธรรมของพรรคอนาคตใหม่ คุณธนาธรเตรียมตัวมาเป็นอย่างดีขออย่าสับสนปนเปตามที่สื่อบางสำนักรายงานว่าการถือครองหุ้นเป็นการเข้าไปแข่งขันกับสัมปทานของรัฐ การโอนหุ้นบริษัทวีลัคมีเดียจำกัดของคุณธนาธรและนางรวิพันธ์จึงรุ่งเรืองกิจภรรยาให้นางสมพรจึงรุ่งเรืองกิจมารดาเสร็จสิ้นไปตั้งแต่ 8 มกราคม 62 มีเอกสารเช็คขีดคร่อมชำระค่าหุ้นใบหุ้นและตราสารโอนหุ้นที่แสดงว่ามีการโอนหุ้นจริง จากนั้นวันที่ 14 มกรานางสมพรมารดาได้โอนหุ้นให้กับหลานชายให้เข้ามาดูแลกิจการและติดตามหนี้สินจากลูกหนี้ค้างชำระตามที่ฝ่ายบัญชีของบริษัทแนะนำ ที่มีข้อสงสัยว่าโอนหุ้นเสร็จตั้งแต่ 8 มกราแต่ไปยื่นวันที่ 21 มีนาเรื่องนี้คุณปิยบุตรบอกว่าการโอนหุ้นมันมีผลทางกฎหมายแล้วมันเป็นเพียงขั้นตอนการแจ้งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการถือหุ้นของคุณธนาธรเลย แต่สื่อบางสำนักยังพยายามจะขุดคุย ว่าในวันที่ 8 มกราเนี่ยคุณธนาธรไม่ได้ร่วมประชุมผู้ถือหุ้นซึ่งอาจารย์ปิยบุตรบอกข้อเท็จจริงก็คือตอนเช้าคุณธนาธรลงพื้นที่ที่บุรีรัมย์และกลับมากรุงเทพด้วยรถตู้ในช่วงบ่ายมีหลักฐานคือใบเสร็จ Easy Pass ในการเดินทางช่วงบ่าย 3 โมง และคุณธนาธรมีภารกิจเดินทางไปยังสนามบินดอนเมืองไปที่นครศรีธรรมราชในวันที่ 9 มกราหลักฐานทั้งหมดนี้แสดงว่าตอนเช้าปราศัยตอนบ่ายกลับมาร่วมประชุม ข้อเท็จจริงนี้หวังว่าสื่อคงมีใจที่เป็นธรรมและกระจ่างชัดไม่ควรที่จะตั้งข้อสงสัยอีก
ในการโอนหุ้นวันที่ 8 พฤษภาคมนั้น เราจะเห็นได้ว่าครบหมด มีหนังสือนะครับ การโอนหุ้นเรียบร้อย มีตราสารโอนหุ้นเรียบร้อย มีเช็คขีดคร่อมมีใบหุ้นโอนเรียบร้อย นอกจากนั้นแล้วยังมีการจดแจ้งลงไปในสมุดทะเบียนผู้ถือหุ้นเรียบร้อยแล้วด้วย ดังนั้นการโอนหุ้นของคุณธนาธรและคุณรวิพันธ์ไปให้กับคุณสมพร จึงมีผลสมบูรณ์ทางกฎหมาย ผูกพันผู้โอน ผู้รับโอนบริษัท และบุคคลภายนอกทั้งหมดทั้งปวงแล้วทั้งสิ้น ตัวคุณธนาธรในวันที่ 8 มกรานั้นปรากฏตัวอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ เมื่อคุณไปอยู่บุรีรัมย์อย่างนี้คุณโอนหุ้นให้อย่างไร หลักฐานก็มีชัดเจนครับยืนยันว่าวันที่ 8 มกราคมช่วงเช้าปราศัยที่บุรีรัมย์เสร็จแล้วเดินทางกลับกรุงเทพมหานครทันทีและ นอนค้างที่กรุงเทพมหานครและเช้าวันที่ 9 เดินทางไปนครศรีธรรมราชต่อนะครับข้อเท็จจริงนี้ก็หวังว่าสื่อบางสำนักนั้นคงจะมีใจเป็นธรรมนะครับและกระจ่างชัดได้แล้วนะครับไม่ควรที่จะต้องตั้งข้อสงสัยอีกว่าตัวอยู่บุรีรัมย์ทำไมถึงโอนหุ้นกันได้
คุณปิยบุตรบอกด้วยนะคะว่าการสืบสาวร้องเรียนกกต.เพื่อไม่ให้คุณธนาธรเป็นสสไม่ได้เข้าสภา เราก็เลยต้องรวบรวมหลักฐานเพื่อจะชี้แจงเพราะว่าตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ยังไม่ได้ชี้แจงเลยกกต.จะชี้มูลหรือลงมติก็จำเป็นจะต้องฟังความจากทุกฝ่ายการตัดสินมันจะไม่ยุติธรรมถ้าหากว่าเอาคำร้องของฝ่ายร้องมาพิจารณาฝ่ายเดียว ตั้งแต่พรรคอนาคตใหม่ตั้งขึ้นมาเนี่ยคุณปิยบุตรบอกเราถูกกล่าวหาโจมตีมาโดยตลอดโดนนักการเมืองบางคนบางกลุ่มวาดภาพว่าเป็นปีศาจร้าย อย่าทำแบบนี้เพราะไม่สามารถแก้ปัญหาได้
การเลือกตั้งและคณะกรรมการช่วยตรวจสอบของกกต.นั้นเนี่ย จะชี้มูลอะไรได้จะลงมติอะไรได้จำเป็นอย่างยิ่งนะครับต้องฟังความทุกฝ่าย การตัดสินเรื่องใดๆจะไม่มีความยุติธรรมเลยถ้าคุณเอาคำร้องของฝ่าย ที่ร้องเรียนเนี่ยนะครับมาใช้ประกอบการพิจารณาแต่เพียงฝ่ายเดียวถ้าแบบนี้ต่อไปผมเหม็นขี้หน้าใครผมไม่ชอบใครผมทำบัตรสนเท่มาอันนึงแล้วส่งนักร้องเรียนคนนึงไปร้องเรียนต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเสร็จแล้วหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ดูเฉพาะไอ้ใบร้องเรียนนั่นแหละแล้วก็จบโดยที่ไม่เรียกอีกฝ่ายหนึ่งไปชี้แจงเลยอย่างนี้ไม่มีทางยุติธรรมแน่นอน
เมื่อวานนี้ฝ่ายกฎหมายของพรรคอนาคตใหม่ก็ไปยื่นหลักฐานการโอนหุ้นต่อกกต.ด้วยนะคะโดยที่ระบุว่าเอาข้อมูลไปให้กกต.เรื่องการถือหุ้นเพราะเห็นว่ากกต.พยายามจะปิดสำนวนคำร้องภายใน 9 พฤษภาคมถ้ายังไม่มีคนเกี่ยวข้องเข้ามาให้ข้อมูลมันจะเร็วเกินไปในการปิดคดียืนยันว่าการดำเนินการทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายนะคะ
และจากกรณีนี้นี่แหละนะฮะที่ทางหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจถือครองหุ้นสื่อจะเข้าข่ายต้องห้ามสมัครรับเลือกตั้งหรือไม่ ปรากฏว่าเมื่อวานมีข่าวแพร่สะพัดออกมา บอกกกต.เตรียมให้ใบส้มกับคุณธนาธรเลยนะฮะ คือถ้าให้ใบส้มเนี่ยก็จะส่งผลทำให้คุณธนาธรเนี่ยไม่ได้รับการรับรองให้เป็นสส และก็จะถูกตัดสิทธิ์เลือกตั้งเป็นเวลา1 ปีด้วย นอกจากนี้มีรายงานข่าวจากสื่อหลายสำนักนะครับที่ระบุตรงกัน ว่าในการประชุมของคณะอนุกรรมการไต่สวนคำร้องพิจารณาการถือหุ้นบริษัทวีลัคมีเดียของคุณธนาธรว่าเข้าลักษณะต้องห้ามที่จะเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งสสหรือไม่นั้น ในที่ประชุมเนี่ยมีการพูดถึงเรื่องการให้ใบส้ม มีกระแสข่าวระบุว่าพลตำรวจโทยุทธนาไทยภักดีประธานอนุกรรมการไต่สวนคำร้องแสดงความไม่เห็นด้วยฮะ ไม่เห็นด้วยที่จะให้ใบส้ม เลยยื่นลาออกจากตำแหน่งประธานอนุกรรมการ โดยกกต.ก็ได้แต่งตั้งบุคคลอื่นเข้ามาทำหน้าที่เป็นประธานอนุกรรมการแทนอันนี้เป็นกระแสข่าว แต่อย่างไรก็ตาม ประธานกกต.คุณอิทธิพรบุญประคองออกมาบอกครับว่า ยังมีข้อมูลที่กกต.จะต้องพิจารณาต่อวันนี้ประชุมต่อเชื่อว่าน่าจะมีข้อสรุปที่ชัดเจนคาดว่าจะมีมติให้ทำอะไรแค่ไหนจะออกมาวันนี้แต่ยังไม่ถึงขนาดว่ามันจะไปถึงใบเหลืองหรือว่าใบส้ม ทุกอย่างจะช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานจะต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ อันนี้คือประธานกกต.บอกนะฮะก็จะสวนกับกระแสของข่าวลือ ขณะที่ก็มีรายงานว่าการประชุมกกต.วันนี้เนี่ยถ้าหากกกต.เห็นว่าพยานหลักฐานมีน้ำหนักเพียงพอให้ฟังได้ว่าเป็นการกระทำที่อาจจะขัดต่อกฎหมายก็จะมีมติแจ้งข้อกล่าวหาไปที่คุณธนาธรทันทีเพื่อให้มาชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาต่อคณะกรรมการช่วยตรวจสอบสำนวนก่อน อันนี้ก็เป็นทั้งหมดนี้เป็นรายงานข่าวเดี๋ยวเราต้องจับตาเพราะว่ากกต.ประชุมวันนี้อีกครั้งหนึ่ง